ครูเปรมจิตนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงหลักการใช้ห้องน้ำกันค่ะ ในหัวข้อที่ว่า วิธีใช้ห้องน้ำอย่างไร ใช้ห้องน้ำสาธารณะอย่างไรให้ห่างไกลจากโรคระบาดในครั้งนี้นะคะ ถ้าเราจะจำเป็นจะต้องเดินทางไปในที่ต่างๆ ในขณะที่เกิดโรคระบาด ไวรัสโควิด สิบเก้า นี้ หากเราจำเป็นจะต้องใช้ห้องน้ำสาธารณะ ซึ่งห้องน้ำเราถือว่าเป็นห้องเป็นที่แหล่งรวมเชื้อโรคต่างๆ เพราะว่าเป็นที่ขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย แล้วห้องน้ำสาธารณะ วันหนึ่งๆก็มีผู้คนเข้าไปใช้มากมายกันนะคะ ดังนั้นเราจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในการใช้ห้องน้ำสาธารณะ โดยมีหลักปฏิบัติง่ายๆดังนี้นะคะ หนึ่ง จะต้องเตรียมกระดาษชำระและผ้าผืนเล็กๆเข้าไปด้วยค่ะ สอง เลือกห้องน้ำที่ไม่มีคนใช้มาก ที่ไม่มีคนพลุกพล่านนะคะ สาม หลีกเลี่ยงการสัมผัส อย่างเช่นลูกบิดประตู ก่อนที่เราจะเปิดประตูเข้าไปเนี่ย เราต้องวางกระดาษทิชชู่บนลูกบิดแล้วหมุนเข้าไป สี่ ก่อนที่เราจะนั่ง เราก็ต้องเช็ดโถ เช็ดที่รองนั่งทุกครั้งด้วยผ้าผืนเล็กๆนะคะ ห้า ควรใช้ห้องน้ำโดยใช้เวลาให้เร็วที่สุด เมื่อทำธุระเสร็จ ให้เราปิดฝาชักโครกก่อนที่เราจะกดน้ำ ทั้งนี้เพื่อป้องกันเชื้อโรคที่จะแพร่กระจายไปในอากาศนะคะ หก เราไม่เหยียบบนโถบนฝาชักโครกนะคะ โดยคิดว่าการเหยียบจะเป็นการหลีกเลี่ยงการสัมผัส ซึ่งถ้าเราเข้าใจเช่นนั้น อาจจะให้ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ เจ็ด เมื่อเราทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช้สายฉีดชำระร่างกาย แต่ถ้าในห้องนั้นไม่มีสายฉีด เราจำเป็นจะต้องใช้ขันตักน้ำจากถังน้ำ เราควรจะเปิดใช้ถังขันน้ำเปิดรองจากก๊อกน้ำนะคะ เพราะว่าในถังน้ำเนี่ยอาจจะมีเชื้อโรคได้นะคะ แปด ล้างมือด้วยสบู่ทุกครั้งที่เราทำธุระเสร็จนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีสบู่ เราก็ล้างด้วยน้ำสะอาดหลายๆครั้งค่ะ ฝึกการใช้ห้องน้ำสาธารณะอย่างถูกวิธี และมีสุขอนามัย ห่างไกลจากไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ